สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เพลงที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วอาจรู้สึกถึงความไพเราะของดนตรี เนื้อหาของเพลงที่มีคุณค่าและความหมาย โดยบางครั้งเราอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเพลงนั้นใครเป็นผู้ประพันธ์ พอมาทราบภายหลังอาจจะรู้สึกอึ้ง อย่างเช่นบทเพลงที่ทางช่องกำลังจะเล่าสู่กันฟัง เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในแนวลูกทุ่ง ขอย้ำนะครับ แนวลูกทุ่ง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระเทพ เพลงนี้โด่งดังมานานแล้ว ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ทางช่องก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แต่ง รู้แต่ว่านักร้องโด่งดังในช่วงนั้นนำไปร้อง จนเกิดเป็นกระแสฮิตไปทั่ว ครับ เรามาฟังประวัติของบทเพลงนี้กันหน่อย ส้มตำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงแรก ทั้งเนื้อร้องและทำนองเป็นบทเพลงลูกทุ่ง คือเพลงส้มตำที่เราเราท่านๆคุ้นหูกันเป็นอย่างดี เบื้องหลังการแต่งเพลงทรงเล่าเอาไว้ว่า เพลงแรกที่แต่งเป็นเพลงลูกทุ่งชื่อว่าเพลงส้มตำ ข้าพเจ้าอยู่ชั้นมัธยมต้นโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาทรงพระราชนิพนธ์ตามที่มีผู้ขอพระราชทานเช่น เพลงเต่ากินผักบุ้ง เพลงพญาโศก ลมพัดชายขาวกล่อมนาลีและสร้อยเพลง ทรงพระราชนิพนธ์พระราชทานเพลง เป็นบทเพลงกล่อมเด็กเช่นเพลงเต่าเฮ ทรงพระราชนิพนธ์เมื่อทรงศึกษาวิชาวรรณคดีกับดนตรีไทยได้แก่เพลงลมพัดชายขาว สมิงทอง จำปานาลี และเพลงที่ทรงพระราชนิพนธ์ใส่เนื้อร้องคือเพลงปลาทองเถา และอกทะเลเป็นต้น ส้มตำเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกที่กรมสมเด็จพระเทพทรงพระราชนิพนธ์ทั้งเนื้อร้องและทำนองขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยอาจารย์ประยงชื่นเย็นเป็นผู้เรียบเรียงดนตรี เพลงพระราชนิพนธ์นี้เป็นเพลงลูกทุ่งบรรเลงครั้งแรกในวงอสวันศุกร์ โดยมีกรมสมเด็จพระเทพเป็นผู้ขับร้องด้วยพระองค์เอง ต่อมามีผู้ขอพระราชทานนำเพลงนี้ไปประกอบภาพยนตร์ส้มตำในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นภาพยนตร์แนวบู๊นำโดยสมบัติเมธานี โดยบุปผาสายชลเป็นผู้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ไปขับร้อง ต่อมาบทเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำได้ถูกอัญเชิญมาขับร้องโดยพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งไทย ในงานกึ่งทศวรรษเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งก็ทำให้บทเพลงนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง